อีกหนึ่งเมืองท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งวิถีถิ่น วิถีชุมชนอันสงบงาม นั่นก็คือเมืองเชียงคานจังหวัดเลยครับ เชียงคานริมโขงในวันนี้จะมีมนต์เสน่ห์ให้น่าหลงไหล ควรค่าแก่การไปเที่ยวชมขนาดไหน วันนี้มาชมกันนะครับ เชียงคานเมืองคนงามข้าวหลามยาวมะพร้าวแก้วเพลิดเพล้วเกาะแก่งแหล่งวัฒนธรรมน้อมนำศูนย์ศิลปาชีพเป็นคำขวัญที่บ่งบอกอัตลักษณ์ของเมืองเชียงคานได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งคนที่เคยมาเที่ยวเชียงคานส่วนใหญ่ก็มักจะต้องประทับใจในบรรยากาศแบบ slow life นั่งชมวิวริมแม่น้ำโขงตื่นเช้ามาใส่บาตรข้าวเหนียวดื่มด่ำกับบรรยากาศบ้านไม้โบราณที่มีอยู่เรียงรายในเมืองเชียงคานซึ่งได้รับรางวัลแหล่งท่องเที่ยวที่มีความยั่งยืนระดับโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ติดอันดับหนึ่งในหนึ่งร้อยเมืองในโลกที่มีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติและวัฒนธรรมอันงดงามครับ ถนนสีเชียงคานหรือถนนคนเดินนั่นเองนี่ดูฮะนี่ก็เป็นโฮมสเตย์เป็นโรงแรมเล็กๆน่ารักน่ารักเอกลักษณ์ของชาวเชียงคานนี่คือบ้านไม้นะบ้านไม้อาคารไม้ยิ่งเก่านี่ยิ่งขลังยิ่งทรงเสน่ห์ดึงดูดให้ผู้คนมาท่องเที่ยวมาถ่ายรูปมาทักทายมาแวะพักค้างเห็นไหม ตอนนี้ผมสังเกตว่าเชียงคานนี่ยังมีทางลาดมากขึ้นมากขึ้นนะเมื่อหลายปีก่อนมาก็ยังไม่ค่อยมีก็ดีแล้วเรามาเห็นก็เขาจะได้รู้ว่านี่นักท่องเที่ยวกลุ่มมนุษย์ล้อที่ใช้วีลแชร์ก็มีมาเยอะเลยเยอะขึ้นเยอะขึ้นโดยเฉพาะผู้สูงอายุ อีกหนึ่งจุดไฮไลท์เมื่อได้มาเที่ยวเมืองเชียงคานคือการได้มาปั่นจักรยานหรือจะปั่นวีลแชร์ก็ได้เช่นกันครับเพราะเมืองเชียงคานสมัยนี้เขามีอารยสถาปัตย์มีทางลาดลัดเลาะต่อเนื่องไปตามเส้นทางจุดชมวิวริมแม่น้ำโขงว้าวบรรยากาศสุดยอดมากเลยครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าที่เชียงคานริมแม่น้ำโขงโอ้โหวันนี้หมอกค่อนข้างจะหนาทึบเลยนะครับแทบจะมองไม่เห็นแม่น้ำโขงกันเลยทีเดียวฝั่งโน้นที่เห็นเป็นกลุ่มต้นไม้ต่างๆนี่ก็เป็นฝั่งลาวนะเมืองชนะคามแขวงเวียงจันทร์เมืองหลวงเขานะก็กินอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลฝั่งลาวนี่ก็จะเป็นนี่ฮะบ้านไม้เก่าแก่หลายสิบหลังเรียงรายกันมาตลอดแนววันนี้เราก็มีเจ้าถิ่นนี่มนุษย์ล้อเจ้าถิ่นพามานี่พี่หยุงนะพี่หยุงแน่พี่หยุงเนี่ยทักทายหน่อยท่าเอกลักษณ์สู้ตายเลย victory นะเนี่ยและดูฮะเนี่ยประเทศไทยยุคใหม่สมัยนี้ก็มีการตื่นตัวพัฒนาปรับปรุงเรื่องของอารยสถาปัตย์กันมาอย่างต่อเนื่องเมื่อก่อนทำเป็นบันไดตอนหลังนี่ต้องขอบพระคุณผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ประชาชนชาวเชียงคานนะปรับแก้เป็นทางลาดเห็นไหมทับบันไดนี่มีซากการออกแบบสมัยโบราณไว้อยู่ เมืองเชียงคานในปัจจุบันก็ได้มีการพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์เพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นก็สามารถเข้าถึงได้มาเที่ยวเชียงคานกันได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ
เรื่องของทางเทศบาลเนี่ยได้กำหนดไว้ในข้อเทศบัญญัติควบคุมการก่อสร้างแล้วบอกว่าถ้าเผื่อจะมีการก่อสร้างเนี่ยจะต้องทำห้องน้ำที่พักทางขึ้นโรงแรมประกอบการร้านอาหารเนี่ยต้องเป็นเพื่อคนทั้งมวลทั้งนั้นนะครับ
ทางอวทก็ได้ร่วมกับผู้ประกอบการนะครับแล้วก็หน่วยงานของราชการเข้าไปดูงานนะครับว่าอารยสถาปัตย์เขาทำกันยังไงแล้วก็นำกลับมาพัฒนาที่เชียงคานกับด่านซ้ายนะครับอีกโครงการหนึ่งก็คือเราได้พัฒนาบุคลากรทางด้านมัคคุเทศก์นะครับ ให้ใช้ภาษามือเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวด้านบกพร่องทางหูนะครับ
เดี๋ยวนี้นะครับความปลอดภัยของผู้สูงอายุกับผู้ที่ไม่สามารถที่จะไปตามปกติของคนทั่วไปได้นี้นะก็รู้สึกว่าท้องถิ่นต่างๆเนี่ยได้ปรับสิ่งอำนวยความสะดวกนั้นมากขึ้นนะครับก็ขอให้รักษาตรงนี้ไว้แล้วก็ขยายผลต่อไปให้ทั่วประเทศได้รับความสะดวกทั่วกันครับ
เส้นทางแนะนำสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการที่ใช้รถเข็นสามารถนำรถไปจอดบริเวณลานวัฒนธรรมซึ่งจะมีห้องสุขาไว้ให้บริการและมีทางลาดเชื่อมโยงไปยังจุดชมวิวริมแม่น้ำโขงไปจนถึงชุมชนบ้านไม้โบราณได้โดยสะดวกพอสมควรครับ อย่างไรก็ตามครับในอนาคตก็อยากให้ทางเมืองเชียงคานได้ปรับปรุงทางลาดในบางจุดไม่ให้ชันเกินไปโดยต้องยึดหลักการทำทางลาดมาตรฐานที่สัดส่วนหนึ่งต่อสิบสองนะครับ ส่วนห้องสุขาควรปรับปรุงราวจับให้มีขนาดที่ไม่ใหญ่โตเกินไปหรือมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิเมตรและติดตั้งปุ่มเรียกฉุกเฉินกรณีที่เกิดอุบัติเหตุหรือต้องการความช่วยเหลือครับ นี่แหละครับเชียงคานจังหวัดเลยเมืองแห่งวัฒนธรรมล้ำค่าเมืองที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลครับ เชียงคานจังหวัดเลยยุค New Normal พร้อมรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเย้